สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างโรดทุกท่านเด้อ วันนี้พบกับช่างโหนงคือเก่าครับผม ตอนนี้ช่างโหนงก็กำลังทำการเจาะเหล็กกองเด้อพี่น้องเด้อเหล็กกองนี่ก็หูเหล็กหนาครับผมเจาะลำบากนิดนึงแต่ช่างโหนงก็ไม่เคยย่อท้อครับผม เจาะได้สบายชิวๆเพิ่นว่าครับผมเจาะนี่เจาะเพื่อหยังครับผมเจาะเพื่อที่จะให้ท่อน้ำของเอย่อนลงมานี่หรือว่าสวมลงมานี่เนาะครับเนาะ สวย ในการเป็นการเจาะท่อระบายน้ำครับผม ท่อระบายน้ำของแอครับผม มื้อนี้สถานที่การทำงานกับพิกัดก็ที่เดิมนะครับเด้อ โคกหนองนาโมเดลของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับผม มื้อนี้มาเจาะท่อน้ำแอครับช่างนง อู้ช่างนงทุ่มทุนสร้างครับผม หมดหลอดเข้าไปใต้ถุนครับ เนื่องจากว่า ท่อน้ำมันบ่มีหม่องไปครับผมก็เลยต้อง เจาะตรงที่คานเหล็กแล้วก็ฝากมาตามหูแบบนี้ครับ ทะลุลงมาสันใต้แบบนี้เลยครับ โอ้ช่างนงมื้อนี้ หมุดหลอดใต้ถุนเลยครับ ทะลุบ่ ทะลุแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะครับพี่น้อง หลังจากที่ติดแอร์ติดหยังเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้แอร์ทำงานได้ปกติแล้วเด้อครับเด้อ เหลือแต่นี่แหละครับ ท่อน้ำทิ้งหรือว่าท่อน้ำหยดของแอครับ ก็จะเข้ามาฝากมาในผนังนี้นะครับเนาะ นี่ครับกรีดผนังนี้ลงมาปึ๊บหอดข้างใต้ก็สิ เจอเหล็กครับ เจอเหล็กกะ ช่างโหน่งก็ได้ทำการ เจาะทะลวงเหล็กลงไป เจาะข้างล่างแล้วก็มาเจาะข้างบน ก็เป็นจะเป็นหุ้มแบบนี้ครับ เพื่อทำการสวมท่อลงไปเนาะ พอใส่ท่อใส่หยังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะ ปิดแผ่นเข้าไปที่เก่าแล้วก็ทำการ ฉาบเก็บความเรียบร้อยหรือว่าความสวยงาม ที่เก่าครับผม ส่วนงานฝากอะยังบ่แล้วครับผม เหลือเก็บฉาบ เก็บฉาบรอบสองครับ เนื่องจากว่ารอบแรก รอบแรกฉาบไปเมื่อก้อนนี่ครับผม เหลือรอบสอง อีกเมื่ออื่นก็คงจะแล้ว ส่วนห้องคิตตี้ก็เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าครับ เจาะกรีดผนัง เพื่อ เพื่อสายน้ำหยด ฝากเข้ามาในนี้ แล้วก็จะใส่ท่อ พี วี ซี มาในรูนี่ครับ ตรงนี้ก็ มีรูเหมือนเดิมครับผม นี่ครับช่างโหน่งก็ทำการ เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เหลือแต่ เอาท่อมายัดใส่ครับพี่น้อง ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หนนะครับ ช่างโหลดใส่ท่อใหญ่เลยครับ เพื่อน้ำจะได้ไหลสะดวก ห้องนี้ก็ฉาบเนี่ยก็เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เหลือเก็บอีกสักวัน วันสองวันก็น่าจะแล้วครับผม สำหรับงานฉาบฝ้า โอ้ นี่ครับพี่น้อง เป็นแนวคิดที่ชาญฉลาดของบ่าวนิพนธ์นะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ เพิ่นใส่ ไฟลนครับผม เพื่อสวมตัวนี้ สวมท่อ พี วี ซี เข้ากับ ท่อระบายน้ำของแอร์ครับ
อยู่แล้วบัดนี้ถอดบ่ได้
อยู่แล้วบ่ โอ้ ตายตายกลับเลยเนาะ
อ้อ
ดี อยู่เนาะ
เต็มหัวกัน มันอันนี้เพิ่น มันยาวครับ
ยาวไปบ่
จากกันไหม
อืม แต่ว่าด้าน ทั่วไปเนาะเห็นอยู่ที่อื่นๆกับมีแต่ มีแต่ลอยไปข้างนอกนะ ท่อน้ำ ท่อน้ำสิมีแต่ลอยไปข้างนอก
โชว์ครับ
โชว์ท่อเนาะ แต่ว่านี่
โชว์ท่อแบบสร้างขี้กากเหรอ
<laughs> แต่ว่านี่บ่ได้ครับ บ้านบ่าวนี่คนต้องอาดอาดครับ
เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันเป็นอาร์ตเนี่ย
แม่นบ่
มันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
<laughs> เรียบร้อยบ่
อาร์ตต้องโชว์ตัว
แม่นบ่ อืม
หัวมันเย็นหรอป่ะเนี่ยมันฮอตแต่ป่ะเนี่ย
เอ้ ดี โอ้ การ นั่น แล้ว
ตัวแล้วตัว
อืม สวยงาม เอ้ย ครับแบบนี้ โอ้ ท่อน้ำนี่ โอเวอร์เกินมาตรฐานเลย
อืม
ไง ของเขาสิมีแต่สามหุ่น
สั้นแปดพร้อมนะครับ สั้นแปดจุดห้าพร้อมนะเนี่ย
<laughs> เออท่อหนาพร้อม
แมน
โอ้ ช่างแอร์ทั่วไปสิใส่ท่อสามหุ่น
ชั้นแปดจุดห้าหรือชั้นห้าจุดห้า มาดูก่อน
<laughs> สามหุ่นสีเทาบางๆเป็นใส่
ชั้นแปดจุดห้าหมดแล้วครับ
โอ้อย่างหนาเลยป่ะหนา ของจังซี่เนาะ
มาตรฐาน
บ้านบ่าวนิพนธ์ อ้าวต่อไปอีกห้องนั้น เหลือห้องหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คืออะไรคะลูก
มันคือกองเขาที่เราจะเปิดเรียนแล้ว
โอ้เปิดเรียนแล้วเปิดมือไหน
เปิด วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าป้าเจ้า ก็เปิดดนเถอะลูก ไหนเปิดเบิ่งดูหัน
แต่ต้องตรวจโควิดก่อนไปโรง
บ่โอ้ตรวจโควิดอีก ใส่เปิดเบิ่งดูไขเบิ่งดู ไขให้คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเบิ่งดูกองเข่าที่แอว งามบ่ ผู้ใดซื้อมาให้ลูก
มันเป็น บอนายเอกไปเอิม ไปโอนบัตรธนาคารแล้ว
บ่
และที่นี่มันแถมมาให้
โอ้เขาแถมมาให้ โอ้ใส่งามบ่เปิดดู เปิดให้เบิ่งดู
นี่เป็นรอยแบบนี้
ป้าดโธ่ โอ้ยเอาออกมาสิลูก
มามัน
เอาออกมาโชว์สิ
ออกน้ำปใจ นี่มันจะเป็น
ป๊าดโธ่
ลายแบบนี้
โอ้ของธนาคารออมสินด้วย อืมกล่องบรรจุอาหารผลิตภัณฑ์จากฟางข้าวสาลีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโอ้ คักแต่ว่าของอีหลานนะ
นี่มันจะมีกระเป๋าเซฟตี้ให้สะพาย
บ้า
สะพายไป
สายสะพายแบบไหน
สะพายแบบนี้เพราะว่าหลาต้องใส่กระเป๋าอยู่ข้างหลัง
โอ้บ่าลูก
นี่สะพายแบบ
โอ้
เป็นเป็น
เอา
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับวางท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่าวนิพนธ์เพิ่นก็ทำการยึดนะครับ
ใส่ลายตัวเลยเนาะ
มันเป็นมันเป็นแผ่นหักครับ
ว่า
แม่น
ตัวเรื่องก็ใส่บ่
นี่เป็นแผ่นแบบนี้ไหมใช่
ใส่แต่ตัวนี้ก็ได้ ใส่แต่น้ำนิพนธ์ก็ได้ บ่าวนิพนธ์เป็นยิงเองเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโอ้โห
ยาก
มาตรฐานขนาดเลย นี่ครับ ฝากท่อฝังท่อไว้ใน ผนังอย่างซี่ครับ โอ้
นี่คือสูตรสร้างขี้เกื้อนครับ
<laughs> โอ้สร้างกี่กากไปเลยยังใช่
สร้างขี้กากไม่เฮ็ดบ่ได้ครับต้องให้สร้างขี้เกื้อนมาเฮ็ด
ต่อไปก็สิเป็นสร้างขี้หูดขี้ฮิตตามมามันมา
อ่า
โอ้
ฐาน
แจ๋ว
ตัวใต้
เออชั้นล่างอีกตัวหนึ่งโอ้งาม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  อืม วันนี้เขากะ จังนี้นวดจิ้วจิ้วเข้าไปนี่ก็ได้เนาะ
มันยิงก็ได้
งั้นว่า
บ่ยังบ่ไปใช้
เนาะ
มันบ่ไหลหนี้เนาะ
อะไรเนาะ
มันก็ไหลลงไตให้เราล่ะ
เออ เอาบัดนี้ตัวใต้เนาะ โอ้สวยงามครับพี่น้อง โอ้เอานี่น้ำก่อนบ่ โอ้ อืม สวย โอ้ โอ้ตัว
พ่อเขาไม่ได้ขายสวัสดิ์
ตัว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 
พ่อเขาว่าสั่น
โอ้ โอ้ อ้าตัว พูดน่ะ
เขาไม่ได้ขายดอกสวัสดิ์นี่
โอ้คัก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  ใส่ซีลายยัดเข้าไป
นี่คือสูตรของช่างขี้เกลื่อนนะครับ สิบ่หอดแน่เนาะเพราะว่าเขาตัดตัวไต
นั่นเศษตัวไตมันก็มีอยู่ แมน น่าตัว
ตัวนี้มันโอ้โห
สวยงาม ตัวนี้ของห้องของของห้องนั่นทุกคน
ว่า
แมน เด้ โอ้ บ่ธรรมดาตัวเนี่ย
มันอยากมีเนาะ
น้อง
เดี๋ยวเนาะ
น้องต้องเอาอันนั้นก่อน
ปิดหูงูกัน ปิดหูงูซะกัน
แมน
เอาว่าปูนขาวเนาะ
ปูน
ดับ
เออเรียบร้อย เอาละครับพี่น้องครับหลังจากช่างโหน่งได้ทำการ ตัดบาเข้าไปแล้วก็ ทำการสวมแล้วก็ มายึด เข้าที่เดิมนะครับเนาะ โอ้ ว่าธรรมดาตัวช่างโหน่งเลยเนาะ อืม อือหือ นี่ครับหลังจากที่เราตัดบาก ผนัง ยัดทอยัดหยางใส่เรียบร้อยแล้วก็เราก็ปิดฝาเดิมนี่แหละครับเข้าไป แผ่นนี้ก็ เอามาจากที่เขาตัดนี่แหละครับพี่น้อง แผ่นที่เขาตัดออกนะครับ ก็มายัดปิดเขาคือเก่าครับผม โอ้สวยงาม ครับ แบบเป็นการเก็บ เก็บแบบ แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะบางคนว่า มันเป็นแบบอาร์ตเนาะ <laughs> แบบอาร์ตเนี่ยต้องโชว์ทอเนาะ แบบนี้ มองไม่เห็นท่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า มิ่งมองมาแต่ใส่บาทนี่ อันนี้ก็ แบบมองไม่เห็นท่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สวยงามครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฉาบเก็บครับผม นี่ครับฉาบปิดรอยต่อ แล้วก็เก็บสีเก็บอะไรอีกทีนึงครับผม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยกันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะท่อน้ำก็สิออกมาแบบนี้ครับผม ครับ พอฉาบปิดรอยต่อได้ก็สิบ่เห็นเลยพี่น้องเด้อก็สิเป็น อ่าพื้นเดียวกันครับผม ครับต่อไปช่างโหน่งเพิ่นก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ นอกจากว่าค่ำแล้วเนาะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับผม โอ้ระวังเหยียบน็อตเด้อ <laughs> ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง โอ้ โอ้บ่าวนิพลทำการตัดหญ้าอีกแล้วครับผม ช่วงนี้พัฒนาหาเสียงเนาะ
หน้าหาเสียงกัน
<laughs> โอ้ ครับหลังจากที่ปิดฝา ผนังปิดท่อน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้ก็ได้ทำการฉาบครับพี่น้อง นี่ก็ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ด้านบนด้านขอบด้านริมก็ เป็นอันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมที่จะลงสี ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้อง เป็นห้องนอนครับผม เป็นห้องนอน ตื่นตอนเช้ามากอะ เปิดประตูแอดออกมารับชมบรรยากาศตอนเช้าครับผม แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับโอ้ มีวิวทิวทัศน์อันสวยงามครับผม สำหรับการตัดหญ้ากับบ่าวนิพนธ์ จะทำการตัด โอ้เกือบแล้วแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นทำการตัดอยู่มือสองมือตัดมือละเล็กมือละหน่อยครับ โอ้ ส่วนด้านหลังพูนที่เห็นครับรถเกี่ยวเขากำลังเกี่ยวครับผม รถเกี่ยวเขาอยู่หน้าพยาบาลครับ ส่วนช่างโหนงก็ เลิกงานครับตอนนี้เลิกงานแล้ว กำลังเตรียมตัวสิเมื่อบ้านครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ครับผมในมื้อหน้าเวลาประมาณเดียวกันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดและช่างโหนง และก็ทีมงาน YouTube Land ทุกคนทุกท่านครับผม สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สมกับความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ